สวัสดีค่ะ พวกเราตัวแทนสภาโรงเรียนท่าชัยวิทยา และนี่ห้องน้ำที่เป็นไปตามหลักห้าสองพวกเราค่ะ ไปดูกันค่ะ
Artlist dot I O.
สุขาดีมีความสุขโดยเป็นไปตามหลักห้าสอคือสอที่หนึ่งคือสะอาด
ห้องน้ำสะอาด เพราะทุกคนช่วยกันรักษาความสะอาด และมีแม่บ้านทำความสะอาดทั้งช่วงเช้าและช่วงบ่าย
Music licensing reimagined.
สอที่สองคือสะดวก
มีจุดถังขยะที่สามารถทิ้งผ้าอนามัยเพื่อความสะดวก
สอที่สามคือสบาย ห้องน้ำของพวกเรากว้างขวางสบายมากเลยค่ะ
โดยห้องน้ำเรามีที่กว้างขวาง สบายต่อการทำธุระส่วนตัวในห้องน้ำ
Artlist dot I O.
สอที่สี่คือสุขาลักษณะ
มีที่ล้างมือเพื่อป้องกันเชื้อโรคและถูกต้องตามสุขลักษณะ
สอที่ห้าคือสวยงาม
ห้องน้ำโรงเรียนท่าชัยวิทยา เป็นห้องน้ำที่สวยงามออกแบบดีไซน์
Music licensing reimagined.
มาน่าเข้าใช้สวยงามเหมือนคาเฟ่
มุมยอดฮิตเลยค่ะ
และต้องขอขอบคุณพี่ๆศิษย์เก่า ผู้ปกครองนักเรียนและผู้ที่มีอุปการะคุณทุกท่านนะคะ ที่ร่วมกันทำบุญทอดผ้าป่าสร้างห้องน้ำโรงเรียน ให้พวกเราและพี่ๆน้องๆได้มีห้องน้ำที่ถูกสุขาลักษณะ และมีความสุขขนาดใช้ค่ะ
Artlist dot I O. Music licensing reimagined.